นิทานเรื่องเจ้าลาผู้ไม่ยอมฟังใคร กลางทุ่งหญ้าเขียวขจี เจ้าลาตัวหนึ่งชื่อลูโดอาศัยอยู่กับฝูงสัตว์อื่นๆในป่า ลูโดเป็นลาที่แข็งแรงและขยัน แต่มีนิสัยที่ไม่ชอบฟังใคร เขาเชื่อว่าเขารู้ทุกอย่างและไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรจากใครอีก วันหนึ่งสัตว์ในป่าต่างกำลังช่วยกันขนของไปยังที่พักใหม่ที่อีกฝั่งของแม่น้ำ ลูโดเดินผ่านพอดี ลูโดช่วยกันหน่อยสิ กระรอกน้อยตะโกน ฉันรีบไปก่อนล่ะ ฉันมีทางลัด ลูโดตอบพร้อมยกคางสูงอย่างมั่นใจ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ เส้นทางที่เขาเรียกว่าทางลัด คือเส้นทางอันตรายที่เต็มไปด้วยโคลนลึก ลูโดเดินเข้าไปในทางลัดอย่างมั่นใจ พื้นดินเริ่มเปียกชื้นและเต็มไปด้วยโคลน ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวนี่นา เขาบ่นแต่ทันใดนั้น ขาของเขาก็จมลงไปในโคลนอย่างรวดเร็ว โอ๊ย มันเหนียวมาก ลูโดพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึก เขามองรอบๆ ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย นี่ฉันติดอยู่คนเดียวเหรอ ในขณะที่เขาพยายามออกแรงมากขึ้น เหงื่อก็เริ่มไหลและความมั่นใจก็ค่อยๆจางหายไป ลูโดเริ่มรู้สึกเสียใจที่ไม่ยอมฟังคำเตือนของกระรอกน้อย เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ความกลัวก็ค่อยๆคืบคลานเข้าหาลูโด เขานอนหมดแรงในโคลน มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องในความมืด ถ้าฉันฟังพวกเขาสักนิดก็คงไม่มาอยู่ตรงนี้ เขาคิดอย่างหดหู่ ขณะนั้นเอง เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้น ลูโด นั่นนายใช่ไหม มันคือกระรอกน้อยนั่นเอง เขาและนกฮูกก็บินมาตามหาเพื่อนที่หายไป ฉันขอโทษที่ไม่ฟังพวกเธอ ลูโดพูดเบาๆ นกฮูกส่งเชือกยาวให้ เราจะช่วยนายออกไปเอง แต่ต้องฟังกันบ้างนะ ด้วยแรงช่วยจากเชือกที่นกฮูกนำมาและมือเล็กๆของกระรอกน้อย ลูโดค่อยๆดึงตัวเองออกจากโคลนเหนียวเหนียกลายเป็นลาเปื้อนโคลนจนดูตลก แต่หัวใจเขาเบาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน พวกเธอช่วยฉันไว้ ขอบคุณมากจริงๆ ลูโดพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึก คราวหน้าฟังเพื่อนก่อนนะ ไม่ใช่เดินลุยโคลนแบบนี้ กระรอกน้อยหัวเราะ ทุกคนพากันหัวเราะเบาๆ และพาลูโดกลับไปยังที่พัก พร้อมเล่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนแก่สัตว์ตัวอื่น หลังเหตุการณ์วันนั้น ลูโดเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เขาเริ่มฟังคำแนะนำของเพื่อนๆมากขึ้น และไม่รีบร้อนตัดสินใจเหมือนเดิมอีก ในเช้าวันหนึ่ง เขาอาสาช่วยกระรอกน้อยย้ายผลไม้ไปที่พักใหม่ แน่ใจนะว่าไม่มีทางลัดกระรอกแซว คราวนี้ฉันเดินตามเธอเลย ลูโดหัวเราะ บทเรียนของลูโดกลายเป็นเรื่องเล่าที่สัตว์รุ่นใหม่พูดถึงบ่อยๆว่าแม้จะมั่นใจแค่ไหน การเปิดใจฟังผู้อื่นก็อาจช่วยให้พ้นจากโคลนแห่งปัญหา หลังจากเหตุการณ์ในโคลน ลูโดเริ่มกลายเป็นสัตว์ที่มีชื่อเสียงในป่า ไม่ใช่เพราะความแข็งแรงเหมือนแต่ก่อน แต่เพราะความเปลี่ยนแปลงของใจ วันหนึ่งมีข่าวลือจากปลายป่าว่า มีแอ่งน้ำวิเศษที่สามารถทำให้สัตว์ตัวใดก็ได้มีพลังเหนือธรรมชาติ ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วอย่างรวดเร็ว สัตว์หลายตัวตื่นเต้น อยากลองเดินทางไปพิสูจน์ บางตัวหัวเราะเยาะว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ลูโดฟังเงียบๆก่อนเอ่ยขึ้นว่าบางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่พลังพิเศษ แต่คือความรู้ที่จะเลือกเส้นทางให้ถูก สัตว์น้อยใหญ่ต่างเงียบไปชั่วขณะ ก่อนกระรอกน้อยจะพูดขึ้นว่า แต่ถ้านายอยากไป เราจะไปด้วยนะ ในเช้าวันถัดมา ลูโดกระรอกน้อยและนกฮูกออกเดินทางไปยังทิศตะวันตก ซึ่งว่ากันว่ามีแอ่งน้ำวิเศษอยู่ ทั้งสามเตรียมเสบียงและอุปกรณ์อย่างรอบคอบ ต่างจากลูโดในอดีตที่ชอบรีบไปโดยไม่วางแผนระหว่างทาง พวกเขาเจอกับสะพานไม้เก่าที่โครงสร้างดูเปราะบาง ข้ามได้ไหมเนี่ย กระรอกถามเสียงสั่นค่อยๆข้ามทีละตัว ลูโดพูดพร้อมใช้ตัวเองเป็นหลักให้กระรอกและนกฮูกผ่านไปก่อน เมื่อถึงกลางสะพาน ลูโดหยุดมองแม่น้ำข้างล่าง ลมพัดแรงแต่เขากลับมั่นคงในใจ ฉันไม่ใช่ลาตัวเดิมแล้ว เขาคิดอย่างมุ่งมั่น ขณะเดินทางลึกเข้าป่า เมฆดำก็ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ฝนเริ่มตกหนักจนมองไม่เห็นทาง กระรอกน้อยตัวสั่น นกฮูกเปียกปอน และลูโดต้องใช้ร่างบังฝนให้เพื่อนๆ ทั้งสามหลบเข้าไปใต้โพรงไม้ใหญ่ ลูโดเอาใบไม้แห้งมาทำเป็นผ้าห่มให้กระรอก ส่วนตัวเองนอนข้างนอกท่ามกลางลมหนาว ขอบคุณที่ไม่ทิ้งพวกเรา กระรอกพูดเบาๆ ลูโดยิ้ม ครั้งหนึ่งฉันเคยคิดว่าเก่งพอจะลุยทุกอย่างคนเดียว แต่เพื่อนดีๆนี่แหละคือพลังวิเศษที่แท้จริง เมื่อพายุผ่านไป ทั้งสามเดินทางต่อไปจนถึงเชิงเขาสูง มีทางแยกสองสายทางหนึ่งชันแต่สั้น อีกทางคดเคี้ยวยาวแต่ปลอดภัย ลูโดเลือกเถอะนกฮูกเสนอ ลูโดมองทั้งสองทางก่อนพยักหน้าไปยังทางที่ปลอดภัย ข้าเคยรีบเลือกทางลัดจนติดโคลน ไม่อยากให้พวกเราเจออีกแม้ทางจะยาวแต่ทิวทัศน์สวยงาม พวกเขาได้เจอดอกไม้หายาก และลำธารใส ลูโดรู้ว่าบางครั้ง เส้นทางที่ใช้เวลามากกว่ากลับมีคุณค่ามากกว่าเส้นทางที่ดูง่าย ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงแอ่งน้ำที่ซ่อนอยู่หลังหุบเขา แอ่งน้ำใสส่องแสงระยิบระยับราวกับมีเวทมนต์จริงๆ ลูโดก้มดูเงาของตัวเองในน้ำ และสิ่งที่เห็นไม่ใช่พลังวิเศษแต่คือตัวเองที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ฉันไม่ต้องการพลังเหนือธรรมชาติแล้ว เพราะตอนนี้ฉันมีหัวใจที่เรียนรู้และเพื่อนที่คอยอยู่ข้างกัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน กระรอกน้อยกระโดดขึ้นหลังลูโดกลับบ้านกันเถอะ ลาผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากพบแอ่งน้ำวิเศษ ลูโดและเพื่อนๆตัดสินใจเดินทางกลับป่าของพวกเขา ระหว่างทางพวกเขาไม่รีบเร่งเดินไป หยุดชมวิวบ้าง พูดคุยกันอย่างอบอุ่น ขณะที่เดินผ่านทุ่งดอกไม้ที่เต็มไปด้วยสีสัน ลูโดพูดขึ้นว่าที่จริงการเดินทางนี่แหละที่วิเศษ ไม่ใช่แอ่งน้ำนั่น กระรอกน้อยพยักหน้า และเราก็เดินทางอย่างมีหัวใจ ไม่ใช่ด้วยความดื้อเหมือนตอนแรก เมื่อพวกเขากลับถึงป่าเพื่อนๆที่เหลือพากันมารอต้อนรับ สัตว์น้อยใหญ่ต่างปรบมือและร้องเพลงต้อนรับพวกเขาอย่างยินดี ลูโดยิ้มกว้าง แต่ในใจก็รู้ว่าตัวเองกลับมาในฐานะลาใหม่ที่ดีกว่าเดิม เมื่อมาถึง ลูโดยืนกลางลานป่าต่อหน้าฝูงสัตว์ที่มารวมตัวกัน เขายิ้มเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า ฉันเคยคิดว่าความฉลาดคือการรู้ทุกอย่าง แต่จริงๆ แล้วความฉลาดคือการรู้ว่าเรายังมีอะไรต้องเรียนรู้ เสียงเงียบงันครู่หนึ่งก่อนจะมีเสียงปรบมือจากนกน้อย แล้วก็ตามด้วยเสียงปรบมือของสัตว์ตัวอื่นๆ ลูโดไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี จึงก้มศีรษะอย่างถ่อมตัว กระรอกน้อยยิ้มแล้วกระซิบว่า ฉันภูมิใจในตัวนาย นกฮูกพยักหน้า นายได้เป็นมากกว่าลา นายเป็นผู้นำ นับจากวันนั้น ลูโดกลายเป็นสัตว์ที่ใครๆ ก็อยากมาปรึกษา ไม่ใช่เพราะเขารู้ทุกอย่าง แต่เพราะเขาฟังอย่างตั้งใจ และให้คำแนะนำด้วยหัวใจ ลูกสุนัขมาขอคำแนะนำเรื่องการตามฝัน กระต่ายอยากรู้ว่าจะเอาชนะความกลัวได้อย่างไร ลูโดนั่งฟังทีละเรื่องแล้วตอบอย่างนุ่มนวล ไม่ตัดสินใคร วันหนึ่ง ลูกหมีกล้าถามเขาว่าลูโด นายไม่กลัวพลาดอีกเหรอ เขาตอบว่ากลัวสิ แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราระวัง และเรียนรู้ ชื่อเสียงของลูโดไม่ได้อยู่แค่ในป่าเดียวอีกต่อไป สัตว์จากป่าใกล้เคียงเริ่มเดินทางมาขอพบเขา ขอคำแนะนำหรือแม้แต่เรียนรู้จากประสบการณ์ของเขา ลูโดไม่เคยปฏิเสธ เขาให้เวลาทุกตัว แม้กระทั่งตัวเล็กตัวเล็กที่ใครมองข้าม ทุกเสียงมีค่า ทุกปัญหามีทางออกเขาพูดเสมอจากลาที่เคยไม่ฟังใคร วันนี้เขาได้กลายเป็นผู้ฟังที่ดีที่สุดในป่า และเป็นแรงบันดาลใจให้สัตว์รุ่นใหม่เติบโตอย่างมีสติ วันหนึ่งลูโดกำลังนั่งพักอยู่ที่ลานป่าท่ามกลางความเงียบสงบ กระรอกน้อยเดินเข้ามาพร้อมตะกร้าแครอทจำได้ไหมว่านี่คือที่เราเจอกันครั้งแรก ลูโดหัวเราะเบาๆ ตอนนั้นฉันกำลังจะวิ่งไปทางลัด โดยไม่ฟังเธอเลย ทั้งสองนั่งมองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าอย่างเงียบงัน นกฮูกก็บินลงมานั่งเคียงข้าง ทุกอย่างสงบราวกับธรรมชาติเองก็รู้ว่าลาตัวนั้นได้เติบโตแล้ว วันหนึ่งลูกหมีตัวหนึ่งชื่อโมโม่มาหาลูโดด้วยใบหน้าหงุดหงิด ฉันไม่เข้าใจเลย ทุกคนชอบบอกให้ฉันทำตาม แต่ฉันอยากทำแบบของฉันเอง ลูโดนั่งฟังเงียบๆ ก่อนพูดว่าฉันเองก็เคยเป็นแบบนั้น ฉันเคยคิดว่าการไม่ฟังใครคือความกล้า แต่จริงๆ แล้วมันคือความกลัวที่จะยอมรับว่าเราอาจพลาด โมโม่มองลูโดอย่างงุนงง แล้วนายทำยังไงถึงเปลี่ยนได้ ฉันพลาด และโชคดีที่มีเพื่อนคอยดึงฉันขึ้นจากโคลนแห่งความดื้อ ลูโดหัวเราะเบาๆ โมโม่เงียบไป ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ฉันจะลองฟังดูบ้าง ไม่ใช่แค่หูนะ ฟังด้วยใจ ในเย็นวันหนึ่ง ขณะลูโดกำลังเดินเล่นริมลำธาร กระรอกน้อยกระโดดมานั่งข้างๆ แล้วถามว่าลูโด นายเคยเสียใจไหมกับความผิดพลาดในอดีต ลูโดเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆเคย และบางครั้งก็ยังรู้สึกอยู่แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันหนี มันคือสิ่งที่ฉันเรียนรู้ กระรอกพยักหน้า ฉันดีใจที่นายไม่กลบเกลื่อนมัน ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ ถ้ายังปฏิเสธว่าเคยผิดลูโดพูดขณะมองเงาของตนเองในน้ำจากลาเจ้าความมั่นใจ วันนี้เขายอมรับจุดอ่อนของตัวเอง และกลายเป็นแรงบันดาลใจที่แท้จริง วันหนึ่งลูกสัตว์กลุ่มหนึ่งจัดการแสดงละครในป่า ชื่อละครคือเจ้าลาผู้ดื้อดึง ลูโดนั่งอยู่หน้าสุด หัวเราะเบาๆ เมื่อเห็นตัวละครลาหน้าดุเดินลุยโคลนแบบในอดีต ตอนแรกทุกคนกลัวลูโดจะโกรธ แต่เมื่อการแสดงจบ ลูโดลุกขึ้นแล้วปรบมือเสียงดัง ยอดเยี่ยม สนุกมาก เขาหัวเราะกับตัวเองพร้อมพูดว่าเราทุกคนเคยโง่ ถ้าเราหัวเราะกับมันได้ แปลว่าเราเติบโตแล้ว เสียงหัวเราะของลูโดทำให้เด็กๆหัวเราะตาม และบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น ฤดูเปลี่ยนใบไม้เริ่มร่วง สัตว์ในป่าจัดงาน คืนแห่งบทเรียน ซึ่งแต่ละตัวจะเล่าเรื่องสำคัญในชีวิตให้รุ่นใหม่ฟัง เมื่อถึงตาของลูโดเขาเดินขึ้นเวทีอย่างช้าๆ แล้วพูดเพียงประโยคเดียว อย่ากลัวที่จะฟัง เพราะบางครั้ง เสียงที่เปลี่ยนชีวิตเราอาจมาจากตัวที่เล็กที่สุดในป่าเงียบงัน แล้วเสียงปรบมือก็ดังขึ้นราวกับคลื่น ลูโดมองไปที่กระรอกน้อยที่ยิ้มอยู่ข้างล่างเวที รู้ว่าเขาจะไม่มีวันลืมว่าใครคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนี้ เช้าวันใหม่มาถึง ลูโดเดินเล่นคนเดียวผ่านป่าที่เริ่มผลิดอกไม้ เขาไม่ต้องการเสียงปรบมือ ไม่ต้องการคำชม สิ่งเดียวที่เขารู้สึกได้ชัดเจนคือความสงบจากการเปลี่ยนแปลง เขาเจอทางเล็กๆ ที่ยังไม่มีใครเดินมาก่อน ลูโดยิ้มเล็กน้อย แล้วพูดกับตัวเองว่าบางครั้งทางใหม่ ไม่ใช่ทางลัด ไม่ใช่ทางอันตราย แต่มันคือทางที่เราเลือกด้วยใจที่เรียนรู้แล้ว และด้วยหัวใจที่เปิดรับ เขาก้าวเท้าเข้าสู่ทางเดินใหม่นั้น โดยไม่ลืมอดีตแต่พร้อมก้าวไปสู่อนาคต วันหนึ่งลูโดเดินผ่านเส้นทางเก่าที่เขาเคยเรียกว่าทางลัดแห่งโคลนปัจจุบันโคลนแห้งแล้ว ต้นหญ้าเริ่มขึ้น เขาหยุดมองมันนิ่งๆ รำลึกถึงวันที่เขาติดอยู่ในความดื้อรั้นของตัวเอง กระรอกน้อยเดินตามมาแล้วพูดว่าทางนี้ยังอยู่ แต่นายไม่ใช่ลาตัวเดิมแล้ว ลูโดยิ้มใช่ ทางลัดนี้ยังอยู่ แต่ฉันรู้แล้วว่าไม่ใช่ทุกทางลัดจะพาเราไปสู่ที่ที่ดีกว่า เขานำกระรอกเดินต่อบนทางหลักที่ปลอดภัย ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ พลางเดินไปอย่างไม่เร่งรีบ ราวกับยอมรับอดีตเป็นส่วนหนึ่งของปัจจุบัน ลูกสัตว์รุ่นใหม่เริ่มตั้งคำถามกับลูโดมากขึ้น คุณลูโดคะ ถ้าฉันอยากลองผิดเองล่ะพี่ลูโดครับ ถ้าใครไม่ฟังผมเลย ผมควรทำยังไง ลูโดฟังอย่างตั้งใจแล้วตอบว่า บางครั้งการปล่อยให้ใครบางคนเรียนรู้ด้วยตัวเองก็สำคัญ แต่หากเราเคียงข้างเขาในวันที่ล้ม เขาจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเด็กๆพยักหน้าบางตัวยังงุนงง บางตัวเข้าใจทันที ลูโดรู้ดีว่าการเติบโตของผู้อื่นก็ต้องใช้เวลาเหมือนที่เขาเคยใช้มาเช่นกัน กระรอกน้อยพาลูโดเริ่มเขียนบันทึกชื่อว่าทางของลูโด ซึ่งรวมเรื่องราว บทเรียนและข้อคิดจากประสบการณ์ต่างๆตลอดเส้นทาง นกฮูกเป็นบรรณาธิการคอยตรวจคำผิด กระรอกเป็นนักวาดภาพประกอบ ส่วนลูโดเล่าด้วยใจจริง เมื่อเขียนจบ ทุกตัวในป่าได้รับแจกสมุดเล่มเล็กๆ พร้อมข้อความปกหลังว่าฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อโต้กลับ บันทึกนี้ถูกอ่านต่อในรุ่นต่อรุ่น กลายเป็นสมบัติล้ำค่าของป่า วันหนึ่งลูโดเห็นลูกนกทะเลาะกันเรื่องเส้นทางบิน นกน้อยสองตัวต่างเถียงเสียงดัง ไม่มีใครยอมใคร ลูโดไม่เข้าไปแทรกแต่ยืนนิ่งๆ มองอยู่ห่างๆ เมื่อนกน้อยสังเกตเห็น พวกเขาก็หยุดเองแล้วเดินมาหา คุณไม่ว่าเราเหรอนกถาม ไม่จำเป็นเพราะบางครั้งความเงียบก็เป็นครูที่ดีที่สุดลูโดตอบ สองนกเงียบ แล้วมองหน้ากัน เราขอโทษกันดีกว่าไหม สัตว์ในป่าจัดงานเลี้ยงใหญ่ในค่ำคืนหนึ่ง เพื่อขอบคุณลูโดสำหรับทุกอย่าง มีอาหารจากทั่วป่า ดนตรีจากโกบกวางและนกไนติงเกลเด็กๆแสดงละครสั้น เสียงของหัวใจที่แต่งขึ้นจากคำพูดของลูโด เมื่อถึงเวลาอวยพร กระรอกน้อยพูดว่าเราไม่ได้ฉลองแค่ตัวลูโด แต่ฉลองทุกหัวใจที่กล้าเปลี่ยนแปลง ลูโดน้ำตาคลอเบ้า และฉันก็โชคดีที่สุดที่ไม่ต้องเปลี่ยนคนเดียว เช้าวันหนึ่ง ลูโดเดินผ่านกลุ่มลูกสุนัขที่พยายามแบกฟืนกองใหญ่เกินตัว พวกเขาไม่ฟังคำเตือนจากเพื่อนเราทำได้ ไม่ต้องช่วย ลูโดไม่พูดอะไร เขาแค่นั่งมองอยู่เงียบๆจากใต้ต้นไม้ใหญ่ ไม่กี่นาทีต่อมาไม้ก็ตกกระจาย ลูกสุนัขล้มกลิ้งและถอนหายใจ เราคงแบกมากเกินไปจริงๆ ลูโดเดินเข้ามาช้าๆ ยิ้มแล้วพูดว่าบางครั้ง เราต้องเรียนรู้จากน้ำหนักของไม้ ไม่ใช่แค่จากคำเตือน ลูกสุนัขทั้งสามยิ้มแย้ แล้วพยักหน้าอย่างเข้าใจ ลูโดพาเด็กๆเดินขึ้นเขาในวันฟ้าโปร่งเพื่อสอนเรื่องการฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงลมสิ มันบอกอะไรเราเด็กๆหลับตาลูโดพูดต่อลมที่เบา เตือนให้เราระวัง ลมที่แรง เตือนให้เราหยุดและลมที่เงียบ เตือนให้เราฟังเสียงในใจตัวเอง นกน้อยกระพือปีกเบาๆ เสียงในใจฉันบอกว่า ขอบคุณที่พาเรามาท่ามกลางลมเย็นและท้องฟ้ากว้าง เด็กๆต่างเข้าใจว่าบางบทเรียน ไม่ได้มาจากคำพูดแต่มาจากการได้ อยู่กับความเงียบ ด้วยกัน ในบ่ายวันหนึ่ง กระรอกน้อยพาลูโดไปยังสระน้ำเล็กๆที่เงียบสงบ เขาชี้ไปยังผิวน้ำ ดูเงาของนายสิ ไม่เหมือนเดิมเลยนะ ลูโดมองแล้วหัวเราะเบาๆใช่ ไม่ใช่เพราะหน้าตาเปลี่ยน แต่เพราะข้างในเปลี่ยนต่างหาก กระรอกถาม แล้วนายยังกลัวความผิดพลาดไหม กลัว แต่ฉันไม่ได้หนีมันอีกแล้ว ทั้งคู่มองเงาของตัวเองในน้ำ พลางนั่งเงียบๆในความสงบของช่วงบ่าย บทเรียนของวันเก่า กลายเป็นพลังของวันใหม่ สัตว์ในป่าช่วยกันสร้างศาลาแห่งการเรียนรู้กลางป่า ที่นี่ไม่ได้มีตำรา ไม่มีครูประจำ แต่เปิดไว้ให้ทุกคนมาแบ่งปันประสบการณ์ ลูโดเป็นผู้นำคนแรกที่เล่าเรื่องของตัวเองให้เด็กๆฟัง จากนั้นสัตว์ตัวอื่นๆก็ผลัดกันขึ้นมาแบ่งปัน ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนลูโดบอก แต่มันคือที่ที่เรากล้าเล่าความพลาด โดยไม่อายกระรอกน้อยแขวนป้ายไม้ไว้หน้าศาลาว่าทุกเสียงมีคุณค่า แม้จะมาจากลาที่เคยหลงทาง ในยามค่ำคืนเงียบสงบ ลูโดยืนอยู่บนเนินเขา มองดวงจันทร์ที่ลอยเด่นเหนือยอดไม้ เขาหลับตาฟังเสียงลม เสียงใบไม้และเสียงในใจตัวเอง เขาไม่ได้ต้องการเป็นที่หนึ่ง ไม่ต้องการคำชม สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการเป็นใครบางคนที่ครั้งหนึ่งเคยหลงทาง แล้วหันกลับมาได้ เสียงลมพัดผ่านหูของเขาเบาๆ ราวกับกำลังพูดว่าขอบคุณที่ฟังเราในที่สุด ลูโดยิ้ม ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าก่อน แต่เพราะเขากลายเป็นลาที่ฟังได้จริงๆแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ก่อนนอนคืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไปนะคะ